เกือบได้ขึ้นไปเมืองเลยใครแต่ แม่ติ๋วมันโทรหาก่อน กำลังว่าสิขึ้นไปเอาหินสามสี่
ได้มาเลยครับเจ๊
ค่ะ
ได้มาเลย
มาแตะมุกค่ะ แม่น
ตกคู่มือ
<laughs> อันอยู่ทางบ้านนั่นบ่ตกได้อ้าย
ขึ้นก็ตั้ง
ตกกะ ตกจังได๋ตกพอแต่ว่าแผ่นดินแบบลายๆนี่น้อยๆอะนะ ตกบ่ได้น้ำดอกทางพุ่นน่ะ จ้ะ จะว่าขับรถมาเอ้าทางนี้ฝนตกดีแท้ เบิดบ่เอาส่ำนั้นละ
แต่เด็กไปนี่ก็ยังติดอยู่เนาะ
ติดเด้ค่ะ ถ้าไปแก้พวก ขี้ยางน่ะแห้งผุไว
เรียนดู เข้ม
แม่น
เขาใส่น้ำกรดน้ำหยังนำ
จ้า
กัด
ทางเขามันอาจจะเป็นลูกรังก่อนเนาะสันก็เอาแบบ หินนะนี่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 เทพอได้รถแล่นเข้าก่อนค่ะ
เรียน เพิ่นก็บ่เอายายซะก่อน
จ้า หินผสมทรายนะ
บัดที่นี่ รถไถเพิ่นก็มาดับลงมานี่อีกนะ
จ้า
ก็มันน่ะ